สวัสดีเช้าวันเสาร์ที่ 11 ตุลาคม 2568 สวัสดีเพื่อนๆ เทรดเดอร์และนักลงทุนในหุ้นทุกท่าน ในสัปดาห์นี้เราก็หยุดยาว 3 วันนะครับ เสาร์อาทิตย์จันทร์ เราก็จะมีโอกาสเข้าไปสำรวจกราฟหุ้น ซึ่งเป็นหุ้นการบ้าน เอาไว้ใช้ประโยชน์สำหรับเล่นเทรดเก็งกำไรในสัปดาห์หน้านะครับ ก็จะมีทั้งหุ้นที่ติดเข้ามาใน 20 Top Gain 20 Top Loss และหุ้น Big Cap ในกลุ่ม Most Active โดยเฉพาะหุ้นที่เป็น Most Active ในเชิงลบ เมื่อวานนี้ 10 ตุลาคม 2568 หุ้นเดลต้าก็พาเซ็ตร่วงลงมามากเลยนะครับ โดยเซ็ตปิดไปที่ 1,286.98 จุด ปิดติดลบไป 27.01 จุด คิดเป็นติดลบ 2.06% ในระหว่างวัน ลงไปต่ำสุดที่ 31.52 จุด มูลค่าซื้อขายสุทธิ 37,692.20 ล้านบาท ในช่วงเช้าเปิดตลาด เซ็ตก็ร่วงลงไป แล้วก็อยู่ในแดนลบตลอดทั้งวัน ทำจุดต่ำสุดที่ 1,282.47 จุด เซ็ตร่วงลงมาไม่เป็นท่าเลยนะครับ ในช่วงท้ายตลาดก็ดีดขึ้นมานิดนึง แนวรับในสัปดาห์ต่อไป แนวรับแรกอยู่ที่ 1,283 จุด ก็จะมีโอกาสหลุดแนวรับนี้นะครับ แนวรับถัดลงมาก็อยู่ที่ 1,268 จุด ในสัปดาห์นี้ความหวังที่จะเบรกแนวต้าน 1,300 จุดก็ค่อนข้างจะเลือนลาง สถานการณ์ทางด้านเศรษฐกิจก็ดูจะไม่ค่อยดี สถานการณ์ชัตดาวน์ของสหรัฐอเมริกาก็ยังต่อเนื่อง ไม่รู้จะจบลงอีท่าไหน ส่วนสงครามภาษีระหว่างสหรัฐอเมริกาและจีนก็มีทีท่าจะรุนแรงขึ้นนะครับ เมื่อวานนี้นักลงทุนต่างชาติและสถาบันเป็นฝ่ายเทขายออกมา ส่วนนักลงทุนรายย่อยภายในประเทศและบัญชีบริษัทหลักทรัพย์อยู่ทางฝั่งซื้อ สรุปยอดการซื้อขายหุ้นหลังจากตลาดหลักทรัพย์ปิดทำการเมื่อวันศุกร์ที่ 10 ตุลาคม 2568 ต่างชาติเทขาย 1,678.10 ล้านบาท กองทุนขาย 200.46 ล้านบาท รายย่อยซื้อ 1,518.50 ล้านบาท และโบรกเกอร์ซื้อ 360.06 ล้านบาท ต่างชาติและกองทุนเป็นฝ่าย short TFEX ต่างชาติขาย 19,653 สัญญา กองทุนขาย 328 สัญญา รายย่อยเป็นฝ่าย long TFEX ซื้อ 19,981 สัญญา Robot Trade เป็นการซื้อขายผ่านโปรแกรม trading 43.44% มีหุ้น 3 ตัวนะครับ ที่ถูกเทขายออกมา ได้แก่หุ้นเดลต้า การบินไทยและ XBIO หุ้น XBIO นี่ทำราคาฟลอร์3ฟลอร์ ฟลอร์ที่ 3 มีแรงซื้อขึ้นไปนิดหน่อย แต่เมื่อวานนี้ก็ยังมีแรงขายกดทับลงมาอีก หุ้นลงมายืนที่ 43 สตางค์ ในภาพรวม Most Active มีหุ้นที่มีมูลค่าซื้อขายเกินกว่า 1,000 ล้านบาทจำนวน 8 หลักทรัพย์ เดลต้าหลังจากเป็นพระเอกมาหลายวัน เมื่อวานนี้เป็นผู้ร้าย ร่วงลงมา 9% ติดลบไป 18 บาท ลงมายืนที่ราคา 179 บาท 50 สตางค์ มูลค่าซื้อขาย 3,864 ล้านบาท หุ้นการบินไทย ร่วงลงมาอีก 60 สตางค์ ลงมายืนที่ 10 บาท 90 สตางค์ นักลงทุนมีความกังวลนะครับ จะมีการเปลี่ยนแปลงบอร์ด แล้วก็จะมีการเพิ่มคนในบอร์ดผู้บริหาร นักลงทุนก็เทขายออกมา ด้วยมูลค่าซื้อขาย 1,660 ล้านบาท KTB กับ KBank ราคาไม่เปลี่ยนแปลง Advance ติดลบไป 3 บาท AOT ติดลบไป 2 บาท โดยมีหุ้นที่ติดเข้ามาใน 20 Top Loss ซึ่งมีมูลค่าซื้อขายสูงสุด ได้แก่หุ้น Delta รองลงมาได้แก่หุ้นการบินไทยและ AOT สำหรับหุ้นที่ติดเข้ามาใน 20 Top Gain และมีมูลค่าซื้อขายสูงสุด เมื่อคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ที่มีการเปลี่ยนแปลง ได้แก่หุ้น Supreme บวกไป 10% ดีดขึ้นมา 15 สตางค์ ขึ้นมายืนที่ราคา 1 บาท 58 สตางค์ แต่มูลค่าซื้อขายก็ไม่ค่อยมากเท่าไหร่นะครับ 2 ล้านบาทเศษๆ แต่ถ้าคิดเป็นมูลค่าการซื้อขายสูงสุด ก็จะอยู่ที่หุ้นติดล้อ บวกไป 3% ราคาเด้งขึ้นมา 70 สตางค์ ขึ้นมายืนที่ 21 บาท 20 สตางค์ มูลค่าซื้อขาย 491 ล้านบาท รองลงมาได้แก่หุ้น IVL บวกไป 40 สตางค์ ขึ้นมายืนที่ 21 บาท 50 สตางค์ มูลค่าซื้อขาย 356 ล้านบาท และหุ้น BPP บวกไปอีก 20 สตางค์ ขึ้นมายืนที่ 10 บาท 20 สตางค์ ด้วยมูลค่าซื้อขาย 133 ล้านบาท มีหุ้นที่ทำ volume alert ในเชิงบวก 3 ตัวแรกได้แก่หุ้นติดล้อ iNet REIT และหุ้น BH โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ volume alert ในเชิงลบ 3 ตัวแรกได้แก่หุ้น Tasco การบินไทยและบ้านปู Impact ในเชิงบวก 3 ตัวแรกได้แก่หุ้น True IVL และติดล้อ Impact ในเชิงลบ 3 ตัวแรกได้แก่หุ้น Delta AOT และการบินไทย ในคลิปแรกเราจะเข้าไปส่องกราฟหุ้นสำหรับเล่นเทรดเก็งกำไร เข้าไปส่องกราฟหุ้นที่ติดเข้ามาใน 20 Top Gain ก่อนนะครับ เราไปเริ่มกันที่หุ้น Supreme หุ้น Supreme เมื่อวานนี้ สามารถเบรกแนวต้านสำคัญ บริเวณ 1 บาท 50 สตางค์และ 1 บาท 55 สตางค์ขึ้นไปยืนที่ราคา 1 บาท 58 สตางค์เทรดเก็งกำไรก็ยังมีแนวต้าน เหนือขึ้นไปอยู่ที่ 1 บาท 67 สตางค์หุ้น Supreme Distribution ทำราคาต่ำสุดไว้ที่1บาท27 สตางค์ใช้ราคา1บาท50 สตางค์เป็นจุด stop loss นะครับ ถ้าหลุดแนวรับนี้ลงมา ก็มารอซื้อที่1บาท41 สตางค์สถานการณ์เซ็ตไม่ค่อยดี stop loss สั้นๆไว้ก็จะปลอดภัยนะครับ หุ้นตัวถัดไปหุ้น Beauty หุ้น Beauty นี่กลับเป็นขาขึ้นชัดเจน เบรกแนวต้านสำคัญ บริเวณเส้น EMA 200 วัน แถวแถวราคา 38-39 สตางค์พุ่งขึ้นไป ทดสอบแนวต้านบริเวณ 68 สตางค์แต่ก็ถอยตัวลงมาพักลึกนะครับ ลงมาทำจุดต่ำสุดในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาที่ราคา 46 สตางค์เมื่อวานนี้ก็มีคนไล่เก็บซื้อหุ้น Beauty Beauty Community ซึ่งมีแรงซื้อขึ้นไปปิดที่ราคา 52 สตางค์เทรดเก็งกำไรก็ใช้แนวรับ 46 สตางค์เป็นจุด stop loss ส่วนแนวต้านก็อยู่ที่ 55 สตางค์ 60 สตางค์และ 68 สตางค์ถ้าหลุด 46 สตางค์ก็ลงมาซื้อบริเวณเส้น EMA 200 วันนะครับ แถวแถวราคา 38 สตางค์หุ้นตัวถัดไปหุ้น Loxley หุ้น Loxley นี่เป็นขาขึ้นชัดเจน ในช่วงต้นเดือนกันยายนทำราคาพุ่งขึ้นไปชนแนวต้าน1บาท91 สตางค์แต่ก็ถูกแรงขายกดทับ ลงมาที่แนวรับ1บาท77 สตางค์แล้วก็มีแรงขายทำกำไร ลงมาทำราคาต่ำสุดไว้เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ต่ำสุดที่1บาท49 สตางค์แต่ว่าในสัปดาห์ที่ผ่านมา มีแรงซื้อกลับคืนขึ้นไปยืนที่ราคา1บาท65 สตางค์เทรดเก็งกำไรก็ใช้แนวรับ1บาท49 สตางค์เป็นจุด stop loss ส่วนแนวต้านอยู่บริเวณ1บาท77 สตางค์แนวต้านถัดไปก็อยู่ที่1บาท91 สตางค์หุ้นตัวถัดไปหุ้น JTS หุ้น JTS Jasmine Technology Solution JTS ทำราคา sideway ออกด้านข้าง แต่ก็เป็น sideway down นะครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วหลุดแนวรับสำคัญ บริเวณ 29บาท75 สตางค์ลงมาสร้างฐานใหม่ อยู่ที่ 28บาท50 สตางค์เมื่อวานนี้ JTS มีแรงเด้ง ขึ้นไปชนแนวต้าน 29บาท75 สตางค์เทรดเก็งกำไรก็ใช้แนวรับ 28บาท50 สตางค์เป็นจุด stop loss นะครับ อาการของหุ้น JTS ดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ถ้าขึ้นไปยืนเหนือราคา 29บาท75 สตางค์ได้ แล้วไม่หลุดลงมาอีก ก็จะมีโอกาสขึ้นไปทดสอบแนวต้าน 34บาท75 สตางค์ได้ หุ้นตัวถัดไปหุ้น CNT Christiani and Nielsen ไทย ก็เป็นหุ้นเกี่ยวกับรับเหมาก่อสร้างนะครับ อยู่ในตลาดหุ้นไทยมานานมาก CNT ทำจุดต่ำสุดไว้ที่ ราคา 83 สตางค์ในช่วงต้นเดือนกันยายน เบรกแนวต้านสำคัญบริเวณ1บาท7สตางค์แล้วก็พุ่งขึ้นไปชนแนวต้านสูงสุดที่1บาท26สตางค์ในช่วงต้นเดือนตุลาคม ลงมาทดสอบแนวรับ1บาท7สตางค์ก็ไม่หลุดลงไปนะครับ เมื่อวานนี้ก็มีแรงซื้อหุ้นพุ่งขึ้นไปสูงสุดที่1บาท15สตางค์ ท้ายตลาดย่อตัวลงมาปิดที่1บาท13สตางค์ เทรดเก็งกำไรก็ใช้แนวรับ1บาท7สตางค์เป็นจุด stop loss โดยมีแนวต้านแรกอยู่ที่1บาท19สตางค์แนวต้านถัดไป1บาท26สตางค์ถ้าหลุด1บาท7สตางค์จะดูไม่สวยนะครับ หุ้นตัวถัดไปหุ้นติดล้อ หุ้นติดล้อนี่ก็เป็นขาขึ้นมาตั้งแต่ในช่วงเดือน กรกฎาคม 2568 เมื่อวานนี้หุ้นติดล้อเบรกแนวต้านสำคัญที่ราคา20บาท90สตางค์ขึ้นไปทำราคา 52 วีคไฮ ที่21บาท40สตางค์ในช่วงท้ายตลาดย่อตัวลงมาปิดที่21บาท20สตางค์เทรดเก็งกำไรก็ใช้แนวรับ20บาท50สตางค์ซึ่งเป็นราคาเปิดเมื่อวานนี้เป็นจุด stop loss ถ้าร่วงลงมาก็มารับที่แนวรับบริเวณ19บาท30สตางค์โดยมีแนวต้านอยู่บริเวณ21บาท40สตางค์ แนวต้านถัดไปก็จะเป็นแนวต้านจิตวิทยานะครับหุ้นตัวถัดไปหุ้น iNet REIT iNet Freehold and Leasehold REIT iNet REIT เป็นขาขึ้นนะครับในช่วงกลางเดือนกันยายนเบรกแนวต้านสำคัญ10บาท70สตางค์ และในเดือนนี้มีความพยายามจะขึ้นไปทดสอบแนวต้าน11บาท70สตางค์แต่ยังไปไม่ถึงนะครับไปได้ไกลสุดที่11บาท60สตางค์ยังเป็นขาขึ้นอยู่ iNet REIT นี่จ่ายปันผลดีนะครับแต่ราคาก็ค่อนข้างจะสูงแล้วเทรดเก็งกำไร ก็ไม่ควรจะไล่ราคานะครับรอให้ย่อตัวลงมา แล้วค่อยเข้าซื้อแถวแถวราคา10บาท70สตางค์ ซึ่งเป็นการย่อซื้อ buy on dip แต่ถ้าไม่ย่อลงมาก็มีแนวต้านที่11บาท70สตางค์ถ้าผ่านแนวต้านนี้ขึ้นไปได้ก็จะเป็นแนวต้านจิตวิทยานะครับหุ้นตัวถัดไปหุ้น PYLON PYLON นี่ก็เป็นขาขึ้น ในช่วงต้นเดือนตุลาคมก็สามารถเบรกแนวต้าน2บาท32สตางค์ขึ้นไป แล้วก็ทดสอบแนวต้านบริเวณ2บาท56สตางค์ยังไม่ผ่านถอยกลับลงมาทดสอบแนวรับบริเวณ2บาท32สตางค์ ไม่หลุดแนวรับนี้นะครับ เมื่อวานก็เด้งขึ้นไปปิดที่ราคา2บาท42สตางค์เทรดเก็งกำไรก็ใช้แนวรับ2บาท32สตางค์เป็นจุด stop loss ถ้าร่วงลงมาก็มารับที่2บาท18สตางค์แต่ถ้าไม่ร่วงลงมาก็มีโอกาสขึ้นไปทำกำไร บริเวณแนวต้าน2บาท56สตางค์หุ้นตัวถัดไปหุ้นไฮโดรเทคก็เป็นขาขึ้นตั้งแต่ช่วงต้นเดือนสิงหาคม มีแรงซื้อยาวขึ้นไปเลยนะครับพุ่งขึ้นไปชนแนวต้าน5บาท70สตางค์จากนั้นก็ลงมาพักตัวลึกทำจุดต่ำสุดไว้ที่บริเวณ2บาท98สตางค์จากนั้นก็กลับตัว V-shape นะครับพยายามขึ้นไปทดสอบแนวต้าน5บาท5สตางค์ก็ยังไม่ผ่านเมื่อวานนี้ขึ้นไปยืนที่ราคา4บาท90สตางค์เทรดเก็งกำไรใช้แนวรับ4บาท50สตางค์เป็นจุด stop loss ส่วนแนวต้านก็มี3แนว แนวต้านแรก5บาท5สตางค์แนวต้านถัดไป5บาท40สตางค์ และแนวต้านไฮเดิมที่5บาท70สตางค์หุ้นตัวถัดไปหุ้น NAT Absolute Technologies หุ้น NAT ทำราคา 52 week low เมื่อวันอังคารที่ผ่านมานี่เองที่ราคา2บาท86สตางค์แต่ก็มีแรงซื้อกลับคืนขึ้นไป แล้วก็กลับตัวได้ไวนะครับ วันศุกร์ทำราคาขึ้นไปทดสอบแนวต้าน3บาท40สตางค์แล้วย่อตัวลงมาปิดที่ราคา3บาท38สตางค์ก็ถือว่ากลับตัวได้เร็วเทรดเก็งกำไรใช้แนวรับ บริเวณ3บาทเป็นจุด stop loss ในสัปดาห์ต่อไปถ้าเบรกแนวต้าน3บาท40สตางค์ขึ้นไปได้ก็จะมีแนวต้านถัดไปอยู่ที่เส้น EMA 200 วัน บริเวณแนวต้าน3บาท70สตางค์ถ้าผ่านไปได้แนวต้านสำคัญจะอยู่ที่3บาท84สตางค์ถ้าผ่านแนวต้านนี้ไปได้จะกลับเป็นขาขึ้น หุ้นตัวถัดไปหุ้น BPP บ้านปูพาวเวอร์ บ้านปูพาวเวอร์ก็ได้ส่องกราฟมาตลอดสัปดาห์นี้นะครับสามารถเบรกแนวต้าน8บาท75สตางค์9บาท30สตางค์แล้วขึ้นไปทดสอบแนวต้าน10บาท60สตางค์ แต่ก็มีแรงขายกดทับลงมานะครับเมื่อวานนี้ลงมาปิดที่ราคา10บาท20สตางค์เทรดเก็งกำไรก็ใช้แนวรับ บริเวณ9บาท30สตางค์เป็นจุด stop loss โดยมีแนวต้านแรกอยู่ที่10บาท60สตางค์ ถ้าผ่านแนวต้านนี้ไปได้ก็จะเป็นแนวต้านจิตวิทยาต่อไปหุ้นตัวถัดไปหุ้น Winner Winner Group Enterprise หุ้น Winner ทำจุดต่ำสุดอยู่ที่ราคา1บาท90สตางค์หลังจากขึ้นเครื่องหมาย XD นะครับในช่วงต้นเดือนพฤษภาคมก็กลับตัว ทำราคายก high ยก low ขึ้นไป step แรกยก low ขึ้นไปที่1บาท97สตางค์ step ที่2ยก low ขึ้นไปที่2บาท4สตางค์ แล้วพุ่งขึ้นไปชนแนวต้าน2บาท32สตางค์ยังไม่ผ่านแนวต้านนี้ถอยลงมาไม่หลุดแนวรับ2บาท4สตางค์เมื่อวานนี้มีแรงซื้อเข้ามา หุ้นทำราคาพุ่งขึ้นไป ทดสอบแนวต้าน2บาท16สตางค์แล้วย่อตัวลงมาที่2บาท12สตางค์เทรดเก็งกำไรใช้แนวรับบริเวณเส้น EMA 200 วัน ที่แนวรับบริเวณ2บาท4สตางค์ เป็นจุด stop loss โดยมีแนวต้าน2บาท16สตางค์เป็นแนวต้านแรก แนวต้านถัดไป2บาท24สตางค์แนวต้านไฮเดิมที่2บาท32สตางค์หุ้นตัวถัดไปหุ้น IVL หุ้น IVL กลับเป็นขาขึ้นนะครับ โดยจุดต่ำสุดอยู่บริเวณช่วงภาษีทรัมป์รอบแรกที่ราคา16บาท90สตางค์จากนั้นยกโลขึ้นไปอยู่ที่19บาท โลถัดขึ้นไปอยู่ที่20บาท80สตางค์ในช่วงเดือนกันยายน ทำราคาพุ่งขึ้นไป ทดสอบแนวต้าน24บาท50สตางค์ยังไม่ผ่าน แล้วถอยลงมาพักตัวค่อนข้างลึกที่แนวรับบริเวณ20บาท80สตางค์จากนั้นวันพฤหัสและวันศุกร์มีแรงซื้อเด้งขึ้นไปปิดที่ราคา21บาท50สตางค์ ก็ปิดราคาด้วยแท่งเขียว2แท่งนะครับ ก็เป็นสัญญาณซื้อเทรดเก็งกำไรก็อย่าให้หลุด20บาท80สตางค์ใช้แนวรับนี้เป็นจุด stop loss ส่วนแนวต้านแรกก็อยู่บริเวณเส้น EMA 200 วันแถวแถว22 บาท แนวต้านถัดไปอยู่ที่22บาท60สตางค์และแนวต้านไฮเดิมอยู่ที่24บาท50สตางค์ถ้าหลุดแนวรับ20บาท80สตางค์ก็ลงมารอที่19บาทนะครับหุ้นตัวถัดไปหุ้น CPI ชุมพรปาล์มออยล์อินดัสทรีหุ้น CPI ทำราคาต่ำสุดไว้ที่2บาท52สตางค์จากนั้นยก low ขึ้นไป อยู่ที่2บาท86สตางค์และตั้งแต่ต้นเดือนสิงหาคมก็ยก low ขึ้นไปอยู่ที่3บาท10สตางค์เมื่อวานนี้หุ้น CPI มี volume เข้า เปิดที่ราคา3บาท20สตางค์ พุ่งขึ้นไปปิดที่ราคา3บาท26สตางค์เทรดเก็งกำไรมีแนวต้านแรก อยู่ที่3บาท32สตางค์และมีแนวรับอยู่ที่3บาท10สตางค์ก็ใช้แนวรับนี้เป็นจุด stop loss แนวรับถัดลงมาก็อยู่ที่3บาท2สตางค์ถ้าหลุดแนวรับนี้ลงไปภาพจะไม่สวย ลงมารับอีกทีหนึ่งที่บริเวณเส้น EMA 200 วัน แถวแถวราคา2บาท90สตางค์หุ้นตัวถัดไปหุ้น NSL หุ้น NSL ทำจุดต่ำสุดไว้ที่25 บาทในช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์จากนั้นก็กลับตัวเป็นขาขึ้น ขึ้นไปทำราคาสูงสุดไว้ที่36 บาทในปัจจุบันกลับมาเป็นขาลงนะครับ หุ้น NSL Foods ทำราคาดิ่งลงมาเมื่อวานนี้ทำราคาต่ำสุดไว้ที่26บาท50สตางค์มีแรงซื้อพุ่งขึ้นไปทดสอบแนวต้าน27บาท75สตางค์ในช่วงท้ายตลาดก็ถอยลงมาปิดที่ราคา27บาท25สตางค์เทรดเก็งกำไรก็ใช้แนวรับ26บาท50สตางค์เป็นจุด stop loss ครับดูแล้วอาการไม่ค่อยดี ใครจะเล่นต่อก็มารับแถวแถว 25 บาท แต่ถ้ามีแรงซื้อสนับสนุน สามารถเบรกแนวต้าน 27 บาท 75 สตางค์ขึ้นไปได้ ก็อาจจะมีเด้งขึ้นไปทดสอบแนวต้านบริเวณ 30 บาทนะครับ หุ้นตัวถัดไปหุ้น ASP Asia Plus Group Holdings ในช่วงภาษีทรัมป์รอบแรก หุ้น ASP ทำราคาต่ำสุดไว้ที่ 1 บาท 81 สตางค์ ในช่วงวิกฤตการณ์ หุ้นหลายๆ ตัวถูกบังคับ force sell ทำราคาลงมาร่วงฟลอร์ หุ้น ASP ก็ร่วงลงมาด้วย ในช่วงระหว่างวันที่ 20 ถึง 23 มิถุนายน ทำราคาต่ำสุดไว้ที่ 1 บาท 90 สตางค์ จากนั้นก็กลับเป็นขาขึ้นนะครับ ในช่วงกลางเดือนกันยายน ขึ้นไปทดสอบแนวต้านบริเวณ 2 บาท 78 สตางค์ 2-3 ครั้ง ไม่สามารถผ่านไปได้ แล้วถอยลงมาพักตัวลึก ในช่วงต้นเดือนตุลาคมทำจุดต่ำสุดไว้ที่ 2 บาท 18 สตางค์ เมื่อวานนี้ ASP ขึ้นไปยืนปิดราคาที่ 2 บาท 28 สตางค์ เทรดเก็งกำไรก็ใช้แนวรับ 2 บาท 18 สตางค์เป็นจุด stop loss โดยมีแนวต้านแรกอยู่บริเวณ 2 บาท 36 สตางค์ แนวต้านถัดไป 2 บาท 52 สตางค์ และแนวต้าน high เดิมอยู่ที่ 2 บาท 78 สตางค์ หุ้นตัวถัดไปหุ้น UVAN Univanis Palm Oil หุ้น UVAN ก็ทำราคาต่ำสุด ในช่วงภาษีทรัมป์รอบแรก บริเวณราคา 8 บาท 70 สตางค์นะครับ จากนั้นก็เด้งขึ้นไป แล้วทำราคา sideway ออกด้านข้าง ยืนเหนือแนวรับบริเวณ 9 บาท จากนั้นก็ยก low ขึ้นไป แล้วทำราคา sideway ออกด้านข้าง ยืนเหนือแนวรับ 9 บาท 50 สตางค์ ในช่วงต้นเดือนสิงหาคม ค่อยๆ สไลด์ตัวขึ้น ยก low ขึ้นไปอยู่ที่ 9 บาท 95 สตางค์ กลางเดือนกันยายน ยก low ขึ้นไปอยู่ที่ 10 บาท 80 สตางค์ จากนั้นก็ขึ้นไปทดสอบแนวต้านบริเวณ 12 บาท ยังไม่ผ่าน 12 บาทนะครับ แล้วย่อตัวลงมาทำจุดต่ำสุดไว้ที่ 10 บาท 80 สตางค์ ไม่หลุดแนวรับนี้ลงไป แล้วเด้งกลับไปทำราคา sideway ออกด้านข้าง เมื่อวานนี้ขึ้นไปปิดที่ราคา 11 บาท 60 สตางค์ เทรดเก็งกำไรก็มีแนวต้านอยู่บริเวณ 12 บาท ก็ใช้แนวรับ 10 บาท 80 สตางค์ เป็นจุด stop loss ก็จบไปแล้วนะครับ หุ้นการบ้านที่ติดเข้ามาใน 20 Top Gain ประจำสัปดาห์นี้ ส่วนคลิปต่อไปก็จะเข้าไปส่องกราฟหุ้น ที่ติดเข้ามาใน Most Active แต่ว่าเป็น Most Active ในเชิงลบนะครับ จะมีตัวไหนบ้าง เดี๋ยวคอยติดตามกันต่อไปสำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ